มติว่าเราอยากจะได้ชุดนี้ ตัวกล่องเก็บเครื่องมือเนี่ยก็นับว่ามีความสำคัญมากๆเลยเพราะว่าถึงแม้เราจะมีเครื่องมือที่ดีแค่ไหนก็ตามถ้ากล่องเก็บเครื่องมือไม่ดีเนี่ยเวลาการหยิบใช้หรือการเก็บรักษาเนี่ยก็เป็นไปได้ยากนะครับแล้วกล่องเก็บเครื่องมือดีๆเนี่ย ถ้าสะสมไว้เรื่อยๆเนี่ยมันมีความสวยเนาะเอาเวลามาเรียงกันเนี่ยมันก็เป็นความสุขของคนที่ใช้งานอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้มี3ชั้นพี่เอกซื้อมาก็คือมันแยกกัน นะครับเป็น3ชุดนะครับชุดบนนี่คือเอาไว้เก็บพวกอะไร fitting ต่างๆพวกน็อตพวกสกรูก็เก็บได้ถ้า เรามีของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับเราก็มีตัวแบ่ง ตรงนี้มาให้นะครับมีฝั่งละ3ตัวก็จะเป็น6ตัวก็แล้วแต่เราเลยนะครับเราจะแบ่งยังไง ปิด นะครับ ของที่เราใช้มีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วนะครับตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่ล็อกกันนะครับก็แยกกันระหว่างกล่องเก็บเครื่องมือนะครับกับ ตัวนี้ใส่พวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ2ชั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาจะล็อกในตัวต้องจับบีบข้างล่างนี้เนาะถึงจะเปิดได้ก็ ข้างในสามารถจะจัดระเบียบได้นะครับเนี่ยสมมติว่าผมจัดเซตตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ผมอยากจะเอาตั้งเป็น stack เลยนะครับแล้วก็วางอยู่กับที่โดยที่ว่าเราอาจจะต้องมี ล้อเลื่อนนะครับเป็นแท่นวางแล้วก็มีล้อเลื่อนเพื่อที่ว่าเวลาเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย มันจะได้ย้ายได้ง่ายผมก็ทำเอาไม้เก่าเนาะ เอาไม้เก่าที่เรามีอยู่นี่แหละก็มาติดล้อง่ายๆนะครับที่มันสามารถรับน้ำหนักตัว stack ตัวนี้ได้นะครับก็เอาตัวนี้วางเลย นะครับแล้วก็ซ้อนไปเรื่อยๆสมมติว่าเราทำงานอยู่ด้วยโต๊ะตัวนี้ เราก็ หยิบเครื่องไม้เครื่องมือมา ไม่ต้องยกมาทีตัวเราก็เลื่อนมาทั้ง stack ได้เลย นะครับอันนี้ก็ ล็อกให้มันเป็นตัวเดียวกันซะ นึกสภาพนะเวลาเราทำงานนะครับมีชิ้นงาน นะครับเราอยากจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือตัวไหนนะครับเราก็ เปิดได้เลยนะครับ ก็หยิบจับใช้ถ้า มันไม่อยู่ในชั้นนี้นะครับ เลื่อนออกมาอยู่ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับกลับเข้าที่เข้าทางแล้วก็เลื่อนเก็บเลย ก็จบละ ในความเป็นจริงตัวแท่นวางที่มีล้อเลื่อนของสแต็กนะครับ ก็ราคาค่อนข้างจะสูงเลยนะครับที่พี่เอไปถามมาก็ อยู่ที่ประมาณสัก 4,000 ขึ้นไปได้นะครับทีนี้ถ้าเราทำเองได้นะอย่างตัวเนี้ยก็ทำง่ายๆเลย นะครับก็ ทำมันแป้นไม้ขึ้นมานะครับก็ใช้ไม้ที่เรามีนี่แหละนะครับแล้วก็ทำเดือยซะใช้สกรูแล้วก็ตัดหัวทิ้งนะครับเพราะว่ารูเขาเล็กก็สามารถใช้งานทดแทนกันได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับการใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็เก็บได้เลยนะครับก็ยกออกเป็นชั้นๆก็ได้ นะครับก็ไอเดียง่ายๆสำหรับนัก DIY เนอะลองเอาไปใช้กันดูนะครับ